ดูเสียผมตอก ว้าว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  ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ายันแม็คโครด่วนครับ เฉพาะว่าเปลี่ยนบูทกับสลักนี่ก็เกือบหมื่นแล้วครับ <laughs> อ๋อ แรงแรงแรงพอดีเลยเป๊ะเอ้ย
มุมปอด
เฮ้ย
สีไอ้มุมปอด
มันต้องทำ ควาน ใส่บูทหมดเลยไม่งั้นไม่ชนะ จ้างเขาควาน รูละพันโอ้
มันมีเลยซื้อมอเตอร์เหรอ
อืม เออเฉพาะแต่บูทนี่ ทีนี้ด้วย
เลยเก่าอ่ะ
บูทนี่ยี่สิบตัว
ไปหาซื้อไม่กึ่งคม
บูทยี่สิบตัว แล้วก็ อะไรวะสลัก
สี่อัน
อีก
อันนี้ข้าง อืมอันนี้โผล่ตรงนี้
สลักอีกหนึ่งสองสามสลักอีกแปดตัว หมายว่าเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนทั้งสลักเปลี่ยนทั้งอะไรเลย <coughs> ให้มันจบ ใช้งานทุกวันก็ ไม่นานครับ ไม่ถึงครึ่งปี มันสองสามเดือนนี่ก็ต้องเปลี่ยนอีกแล้ว ฝั่งนู้นฝั่งนู้นมันเอียงไปฝั่งนู้นตอกฝั่งนู้น อืม ตอกเปล่าๆก่อน เออ <coughs> อะไรทับ
อีกนิดหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้อีก อีก
มันไม่มีแมลงครับต้องทำ แมลงอัดเลย
อืมเอา
<coughs> พอมันเข้าแล้วมันลื่นเลยเนาะ ฝั่งนู้นก็เหลือดัดนิดหน่อย มันบิดมากแล้วมันกินสลัก กินบูทเลย เออละมอมปอดเลย <laughs> แหม มันอะไรสามห้า
อืม
เออ มันเลยกี่ตัววะ อันนี้ใส่อันนี้ได้ไหม สีนี้
เสียบแบง
อันนี้น่าจะใส่ตัวนี้ได้
คือการที่เดินโจ
อะไร
เสียบแบง
พรุ่งนี้ก็ลุย วันนี้ เปลี่ยนก่อน พรุ่งนี้ก็ลุยจัดหนักจัดเต็มอีกแล้ว งานนี้ไม่มีถอย
เฮีย
มีแต่ถอย
สู้แบบนี้มา
<laughs> งานนี้ไม่มีถอย เสียบอมบอกว่า <laughs> หมดเงินเยอะอยู่ <laughs> ต้อง สู้ อ่ะก็ ตีไป เออนั่นแหละ พอพอไม่ใช่มันเลยแล้ววะ
ตีเลยเสมอเลย
ใส่ฝั่งนั้น
อ๋อตะเลยไปฝั่งโน้น อ๋อ มั้ง
ยังไม่เสมอเลย เพราะตีจากฝั่งนั้นไม่ได้ไง
โอ้ ไม่ใช่มันเอียงเหรอ
อืม เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเป็นรอยค้อนดูนไง
อืม
ลูก
โอ้
กินขาดเบิด
เออเออ อีกอีก เออ อ๋อพอดีแล้ว
ก็บอกจะเข้าเข้าเลยอ่ะ
เออพอดีเลย พอดีเป๊ะเลย อ๋อ
ไม่ใช่
เราต้องแต้มนะครับ แต้มแล้วก็ตีออก
ผมไอ้ตัวเปิด
นี่ เราจะแต้ม รูในครับ แล้วก็ตีออก เราไม่มีเครื่องอัดถ้ามีเครื่องอัดนี่ ไม่ต้องแต้ม ทุกตัวเลยยี่สิบตัวทั้งหมด นี่ เนี่ยตัวขาตั๊กแตนเนี่ย มันบิด เราต้องรอลนแก๊สก่อน นิดหน่อย ตอนเรางัดต่อนี่มัน สลักมันหลุดเลย ดึงเบี้ยวหมดเลย ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับ
ใจก็ชิม
ขอบคุณครับที่รับชมคลิป